แกล่ะดนตรีมาอีกแล้ว ถึงมันจะมืดถึงแกจะมองไม่เห็นแต่ฉันมองเห็นนะ ดนตรีมาที่ไรแบบหัวใจแม่แบบ แกปากสั่น แกฉันเขิน ซานหลางมาอุ้มซานหลางมารับไว้เขาจะปล่อยให้องค์ไทจือตกลงไปได้ยังไง มันมืดทุกคน แล้วคำไปเจอลูกกระเดือกได้นะแกเขามันมืดคือจะบอกให้ว่าในหนังสือคือตรงเนี้ยในหลุมมันมืดไม่มีไฟไม่มีอะไรเลย สลังก็แบบไม่เป็นไร วางข้าลงเถอะ เขาบอกว่าเจ้าแบบสกปรกแบบไม่ให้ลงอ่ะแล้วเขาก็อุ้มไว้อะแกแล้วเขาก็แบบ จบกัน คือแบบเขิน คือตอนเนี้ยสันหลัง กลายมาเป็นร่างจริงแล้วนะแกคือร่างหล่อร่างปิดตาแก เขิน ดนตรีขึ้นอีกแล้ว แกหัวใจเขาไม่เต้นแล้วอ่ะตอนนี้องค์ไทจือน่าจะรู้แล้วว่าเขาไม่ใช่คนอ่ะ แกที่จริงอ่ะมันเป็นฉากต่อสู้นะ เปียกกวนท่าไม่ต้องสนใจเขาแบบพ่อสู้แบบชิลมากพ่อแบบ ปล่อยเขาลงเถอะดนตรีก็บิ้วกูอยู่ได้ เครื่องมัวคือตัวใหญ่มากคือสู้จะเป็นจะตายแต่ซานหลังอุ้มองค์ไทจือไว้แล้วก็แบบ สู้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะองค์ไทจือก็เขาสู้ยังไงของเขานะอะไรอย่างเงี้ยแบบมองไม่เห็นมันมืดไง คือสู้ยังไงแค่แบบขยับ จะอุ้มข้าตลอดไปไม่ได้ ทำไมจะอุ้มต่อไปไม่ได้ล่ะทำไมจะอุ้มตลอดไปไม่ได้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยจับไว้ให้แน่นล่ะอะไรอย่างเงี้ย แก ปวดแก้ม ดนตรีก็บิ้วกูจัง มันเป็นฉากต่อสู้กำลังหน้าสิวหน้าขวานปะทำไมต้องมาโรแมนติกด้วยล่ะ นี่ดาบน้องมาแล้วน้องดาบมาแล้ว น้องดาบก็สู้ไปสิแกในหนังสือคือ แกจะเอ็นดูน้องดาบมากอะแกน้องดาบชื่ออะไรนะเออหมิงใช่ไหมน้องเออหมิงใช่ปะ ตรงนี้มากเดี๋ยวเขาจะขอหยุดก่อนคือแบบ คือซานหลางอะคือใจน้องไม่ดีแล้วนะเว้ยน้องอะคงจะคิดว่าต้องโดนถามแน่ๆเลยแบบสงสัยแบบเจ้าลงมาก่อนทำไมมันดูมีพิรุธหลายๆอย่างไงแล้วคือน้องอะเตรียมใจไว้แล้วว่าจะโดนถามอะแต่องค์ไท่จือไม่ได้ถามอะไรน้องเลยเว้ยแค่บ่นว่าแบบคราวหลังเจอหลุมแบบนี้อย่าไปโดดลงนะแบบอย่าวู่วามอย่าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเตือนด้วยความแบบหวังดีของเขาอะคือเขาแบบไม่ถามไม่อะไรด้วยซ้ำแบบเขาน่ารักมากเขาน่ารักต่อกันมากคู่นี้นะเป็นคู่ที่แบบโคตรไม่งี่เง่าเป็นคู่ที่น่ารักต่อกัน support กันเป็นคู่ที่แบบรักกันมากอะทุกคนแล้วก็แบบ ไปอ่านหนังสือเรายิ่งแบบ เรายิ่งรักในความสัมพันธ์ของเขาที่องค์ไท่จือมีอะไรก็จะรีบพูดไปแบบกลัวฮวาเฉิงแบบเข้าใจผิดแบบเอ้ยฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นนะอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะคือแบบถนอมน้ำใจกันดีมากเขาน่ารักต่อกันมากเลยแก